สวัสดีครับ ช่างต๋องพาซ่อมนะครับ จะพามาตรวจเช็คซ่อมมิเตอร์ sanwa ของแท้นะครับ ลูกค้าส่งมาให้ซ่อมนะครับ อาการนี้คือวัด เอ ซี ไม่ได้นะครับ ส่วนนี้วัด ดี ซี ไม่ได้นะครับ เราก็เป็นของแท้นะครับ หน้าตาเหมือนกันแต่ว่าอาจจะผลิตวันเวลาผลิตต่างกันนะครับ ติดตาม เรามาแกะซ่อมเลยครับ ตัววัดไฟ ดี ซี ไม่ได้นะครับ ก็มิเตอร์นี้ก็แกะไม่ยากนะครับ นี่นะครับ เปิดออกมานะครับ ช่างต๋องก็เอาถ่านออกแล้วนะครับ การใช้มิเตอร์นะครับ ก็ต้องใช้ถ่านดีๆหน่อยนะครับ มันถึงจะใช้ได้นานนะครับ อันนี้รังถ่านเก้าโวลต์นะครับ อันนี้รังถ่าน หนึ่งจุดห้า โวลต์ใช้สองก้อนนะครับ นี่นะครับ วัด ดี ซี ไม่ได้ นี่มันเป็นรุ่นใหม่นะครับ นี่นะครับ อาการวัด ดี ซี ไม่ได้คือช่างต๋องก็มองเห็นแล้วนะครับ นี่ครับ เป็น R chip นะครับ แต่ช่างต๋องก็จะหาวงจรมาดูนะครับ รุ่นนี้ช่างต๋องยังไม่เคยซ่อมนะครับ เป็น R chip เพราะว่ารุ่นนี้น่าจะเป็นรุ่นเก่านะครับ มันมันหน้าตาเหมือนกัน แต่ว่าลายผลิตอุปกรณ์ไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ครับ อันนี้จะเป็นรุ่นเก่า ข้างหน้าก็จะเป็นชิปใหญ่ๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวช่างต๋องก็หาวงจรมาดูกันนะครับ นี่นะครับ ผู้ร้ายนะครับ อาไม่นะครับ นี่นะครับ อาร์ สี่ ขีดหนึ่งนะครับ อาร์ สี่ ขีดสอง ถ้าเป็น อาร์ สี่ วงจรเก่านะครับ ตัวนี้จะ อาร์ สี่ นี่ก็ประมาณจำไม่ผิดนะครับ ก็ ห้า เค นะครับ นี่ อาร์ สาม นะครับ ช่างต๋องก็จะลอง จะลอง ห้า เค นี่ ช่างต๋องก็จะลองแบ่งเป็น สองจุดห้า เค นะครับ ถ้ามีนะครับ หรืออันนี้ก็ สองจุดห้า เค นี่ สองจุดห้า เค ถ้ารวมกันก็เป็น ห้า เค นะครับ มันอาจจะต่ออันดับกันอยู่ครับ แล้วค่า อาร์ สาม นะครับ อาร์ สาม เดี๋ยวช่างต๋องก็จะดูก่อนนะครับว่าค่าเท่าไหร่จำไม่ได้ไม่แม่นเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ที่ ดี ซี มันจะผ่านมานี่นะครับ R อาร์ ห้า อาร์ หก อาร์ เจ็ด อาร์ แปด ถึง อาร์ เก้า นะครับ ฝั่งย่าน ดี ซี นะครับ ประมาณนี้นะครับ ติดตามครับ เดี๋ยวอันดับแรกช่างต๋องก็จะถอด R ชิปนะครับ ที่มันไหม้นะครับ ออกก่อนนะครับ ไหม้อยู่สามตัวตามที่ชี้ให้ดูนะครับ ก็ ถอดก็ไม่ยากนะครับ เราก็ ตะกั่วซ้ายขวานะครับ นี่ก็ออกมาแล้วนะครับหนึ่งตัวนะครับ นี่นะครับ มันไหม้แล้วเราก็ถอดออกเลยนะครับ นี่นะครับ มันก็จะติด เลยนะครับ แต่ที่สำคัญ เราจะหา เราจะหา R มาเปลี่ยนได้ไงครับ ต้องไปเซิร์ชหา วงจรนะครับ ก็ก็เจอแต่วงจรเก่านะครับ อันนี้น่าจะรุ่นใหม่ รุ่นใหม่ขึ้นมานะครับ วิธีวันผลิตมันก็จะต่างกันนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ช่างต๋องก็ถอดออกเรียบร้อยแล้วนะครับ ถอดออกเสร็จเราก็ ทำความสะอาดนะครับ ทำสะอาดความสะอาดด้วยทินเนอร์นะครับ เดี๋ยวช่างต๋องก็ จะหา R มาเปลี่ยนนะครับ ถ้า อาร์ สี่ นี่มัน ห้า เค วงจรเดิม แต่ว่ามันมีสองตัวรวมกันเป็น อาร์ สี่ ขีดหนึ่ง อาร์ สี่ ขีดสองนะครับ แล้วก็ อาร์ สาม ที่มันขาดนะครับ เนี่ยครับ ช่างต๋องก็ยังไม่เคยซ่อม เดี๋ยวก็จะลองดูนะครับ เอา สองจุดห้า เค สองจุดห้า เค มาใส่นะครับ ไม่รู้จะมีหรือเปล่านะครับ ติดตามครับ นี่นะครับ ช่างต๋องก็ได้ R แบบ เศษหนึ่งส่วนสี่นะครับ หาได้นะครับ ก็ ใส่ตัวนี้ใส่ อาร์ สี่ ขีดหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวนี้ใส่ อาร์ สี่ ขีดสองนะครับ รวมกันก็เป็น ห้าจุดหนึ่ง เค นะครับ เดี๋ยวช่างต๋องก็จะใส่ ใส่เสร็จนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่ามันจะใช้ได้ไหมนะครับ นี่นะครับ R ที่ไหม้สามตัวนะครับ อีกตัวหนึ่ง อาร์ สาม ก็ สาม เค นะครับ ติดตามครับ ช่างต๋องพาซ่อมก็เปลี่ยน อาร์ สี่ ขีดหนึ่งนะครับ อันนี้เป็น สอง เค นะครับ แล้วก็ อาร์ สี่ ขีด ขีดสองนะครับเป็น สาม เค นะครับรวมเป็น ห้า เค นะครับ อาร์ สาม นี้ สาม เค นะครับ แล้ว อาร์ สอง ก็ขาดไปด้วยนะครับเพิ่งเจอ ก็ได้ อาร์ สอง นี้ สองร้อยสี่สิบ โอห์มนะครับเดี๋ยวช่างต๋องก็ จะวัดให้ดูนะครับว่า มัน มันจะได้ตามค่าไหมนะครับ ช่างต๋องก็จะวัดดูนะครับ วัดว่ามันได้ไหมนะครับ ตั้งไปที่ห้าสิบนะครับวัดแบตเตอรี่นะครับ สิบสองโวลต์ นี่ครับ แบตวัดแบตเตอรี่สิบสองโวลต์ก็ได้แค่ประมาณขึ้นประมาณสิบโวลต์นะครับ ก็ยังไม่ตรงเท่าไหร่นะครับ เอาวัดอะแดปเตอร์ยี่สิบสี่นะครับยี่สิบสี่โวลต์ ยี่สิบสี่โวลต์ตั้งไปที่ห้าสิบนะครับ ก็ได้ประมาณ ยี่สิบนะครับ ดูมิเตอร์ตัวตัวดีนะครับช่างต๋องก็จะตั้งไปที่ ห้าสิบเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวดีนะครับวัดไปยี่สิบสี่โวลต์นะครับ นี่นะครับ ตัวดีก็ ยี่สิบสี่นะครับแสดงว่า ก็ยังมี R ตัวไหนลีกอยู่นะครับเดี๋ยวช่างต๋องก็ จะหาเพิ่มนะครับ เปลี่ยนไปแล้วสี่ตัวนะครับ สงสัย อาร์ หนึ่ง นะครับที่เขียนว่า เก้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ เนี่ยครับวัด โอห์มดูนะครับน่าจะลีกนะครับวัดดูแล้วนะครับ วัดโอห์มดูนะครับ ก็เก้าร้อยนะครับ ก็ไม่ขึ้นเลยนะครับ ประมาณนี้ครับเดี๋ยวลองเปลี่ยน R อาร์ หนึ่ง ดูนะครับ ที่เขียน เก้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ นะครับ ติดตามครับ กันครับว่าย่าน ดี ซี ไม่ได้นะครับ ช่างต๋องก็เปลี่ยน อาร์ สี่ นะครับขีดหนึ่งเปลี่ยนเป็น สองร้อยสี่สิบ สองจุดสี่ เค นะครับ อาร์ สี่ ขีดสอง เปลี่ยนเป็น สาม เค นะครับ มันจะรวมกันได้ประมาณ ห้า เค นะครับ ในวงจรของมัน ห้า เค นะครับ อันนี้ ห้าจุดสอง นะครับ แล้วก็ อาร์ สาม อาร์ สาม ตรงตัวเลยครับ สาม เค นะครับ ที่เสียที่ขาดนะครับ ช็อตไหม้อย่างจังเลย แล้ว R อาร์ สอง นะครับ อาร์ สอง สองร้อยสี่สิบ โอห์มนะครับ ตอนนั้นก็เปลี่ยนแค่ในกลุ่มนี้ครับ แต่วัดไม่ได้ตรงนะครับ ก็เลยไล่ดูก่อนจะออกไปหาคอยนะครับ มันมี อาร์ หนึ่ง นะครับ อาร์ หนึ่ง ของรุ่นนี้นะครับ มันเขียนตรง R ว่า เก้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ นะครับ ประมาณ เก้าร้อยสิบ โอห์มนะครับ แต่ในวงจรของรุ่นเก่ามัน เจ็ดร้อยห้าสิบ โอห์มนะครับ ก็ช่างต๋องก็ทำการเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเสร็จก็เดี๋ยวช่างต๋องก็จะลองวัดให้ดูนะครับ ก็น่าจะครบถ้วนนะครับ ก่อนหน้านั้นเปลี่ยนตัวนี้มันก็ zero ไม่ได้ถึงศูนย์นะครับ แต่นี่ช่างต๋องก็ลองแล้วนะครับ ก็น่าจะได้นะครับ เดี๋ยวช่างต๋องก็จะลองให้ดูอีกครั้งนะครับ เปลี่ยนอุปกรณ์ที่เสียเสร็จแล้วมาลองกันเลยนะครับ นี่ครับ zero adjust ได้นะครับ R คูณหนึ่งถึงคูณ สิบ เค นะครับ ปรับได้นะครับ ต่อไปเราตัวนี้วัดย่าน ดี ซี ไม่ได้นะครับ เราก็ลองมาวัดแบตเตอรี่ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวช่างต๋องก็วัดดูเลยนะครับ แบตเตอรี่นะครับ นี่นะครับ แบตเตอรี่ไม่มีนะครับ มันถึงไม่ขึ้นนะครับ เอาย่าน ห้าสิบ ก็แล้วกันนะครับ วัดดูนะครับ นี่ครับ ได้ สิบสอง นะครับ วัดแบตเตอรี่นะครับ เห็นไหมครับ มือจะบังเปล่าไม่ทราบนะครับ อ่า นี่ครับ นี่นะครับ สิบสอง โวลต์นะครับ เต็มเต็มก็ถือว่าโอเคนะครับ วัดไฟอันจากอะแดปเตอร์ ยี่สิบสี่ นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ก็ได้ ยี่สิบสี่ โวลต์เลยนะครับ ก็ถือว่าใช้ใช้งานได้นะครับ ก็ซ่อมไม่ยากนะครับ ถ้าถ้ามีวงจรนะครับ ท่านผู้ชมอลองลองวัดฐานใหม่ก็ได้นะครับ วัดฐานนะครับ แต่ว่าเราต้องนี่นะครับ ถ้าฐานเต็มมันจะขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ วัดได้นะครับ ย่าน ดี ซี สรุปว่าเนี่ยนะครับ R R ชิปไม่ช็อตยืดค่านะครับ ตรง เก้าร้อยสิบ ก็ยืดค่า พวกสี่ตัวนี้นะครับ R R สี่ นะครับ ก็ไม่ อาร์ สาม ไม่ อาร์ สอง ก็ไม่นะครับ สรุปอาการเสียวัดย่าน ดี ซี ไม่ได้นะครับ นี่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์แด่ท่านผู้ชมนะครับ ในการซ่อมมิเตอร์นะครับครับ ดูคลิปช่างต๋องแล้วพอจะทำได้ไหมครับ เดี๋ยววงจรนะครับ ช่างต๋องก็จะโหลด อยู่ใต้คลิปไว้ให้นะครับ หรือว่าจะเอาไว้ใน คลิปวิดีโอเลยนะครับ ติดตามนะครับ วงจร วงจรนี้จะไม่ตรงนะครับ แต่ว่าเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ในการตรวจเช็คซ่อมนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์แด่ท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับเพื่อนช่างด้วยกันนะครับ ซ่อม sanwa ของแท้มีหลาย generation นะครับ อย่างตัวนี้ก็รุ่นเก่าหน่อยนะครับ วัด เอ ซี ไม่ได้ Zener ไดโอดเสียนะครับ ช่างต๋องก็ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้ที่มีปัญหานะครับ ข้างหลังเป็นชิปนะครับ ตัวนี้ก็ใหม่ขึ้นมาหน่อยนะครับ แต่หน้าตาคล้ายกันนะครับ เหมือนกันเลยครับ หวังว่าคงมีประโยชน์นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ให้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ช่างต๋องพาซ่อมขอลาไปก่อนนะครับ